สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ท่านผู้ชมคงรู้ว่าอุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ และบางครั้งเราก็มีบาดแผลเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ บางบาดแผลอาจจะหายได้เอง แต่บางบาดแผลอาจจะต้องได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนที่จะไปรักษาที่โรงพยาบาล และในวันนี้นะครับในช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงกุสุมาชินอรุณชัย อาจารย์จากภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของบาดแผลประเภทต่างๆ และวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเกี่ยวกับบาดแผลแต่ละประเภท ก่อนที่จะไปโรงพยาบาล ถ้าอยากฟังแล้วเราก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปฟังคำตอบจากอาจารย์พร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้อาจารย์มานั่งอยู่กับเรา เราก็ต้องพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของบาดแผลสักเล็กน้อย เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยอยากจะถามอาจารย์ครับว่าคำนิยามว่าบาดแผลเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยมันคืออะไรครับ
ค่ะ ก็บาดแผลนะคะ ทางการแพทย์เนี่ยก็นิยามว่ามีการบาดเจ็บของส่วนที่ปกคลุมร่างกายนะคะ ถ้าเป็นภายนอกที่เราเห็นได้ชัดก็คือเป็นส่วนของผิวหนังนะคะ ที่เราเห็นกัน ถ้าภายในเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกเยื่อบุเยื่อเมือกทั้งหลายเนาะ ยกตัวอย่างบาดแผลภายนอกเนี่ยส่วนที่เราเห็นชัดๆคือผิวหนังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผลถลอก แผลฟกช้ำหรือแผลฉีกขาดนะคะ แต่ถ้าเป็นภายในที่เราเห็นและรู้จักกันบ่อยๆคือเนี่ยเวลาเรากระเพาะเราเป็นแผลเราก็เรียกว่าแผลที่กระเพาะอาหารนะคะ เห็นไหมคะ
อืมก็แปลว่าจริงๆแล้วแผลเนี่ยเกิดได้ทุกส่วนของร่างกาย ภายนอกที่เราเห็นรวมถึงภายในด้วย
ค่ะ
โอเคได้ทั้งสองอย่างเลย
ค่ะ
นะครับนะอย่างนี้ถ้าเกิดเราพูดเฉพาะแผลภายนอกกันอย่างเงี้ยอาจารย์พอจะบอกได้ไหมว่าบาดแผลเนี่ยมันแบ่งได้กี่แบบครับ
ค่ะ บาดแผลเนี่ยสามารถแบ่งได้สองประเภทนะคะ ก็คือส่วนที่ไม่มีส่วนเปิดของผิวหนังเนี่ยเราเรียกว่าบาดแผลปิด ซึ่งบาดแผลปิดเนี่ยก็ยังแบ่งเป็นความรุนแรงสองแบบ ก็คือบาดแผลที่เป็นฟกช้ำธรรมดา ซึ่งเราที่เราจะเห็นทุกวันทุกวันเนี่ยก็คือเขียวๆม่วงๆบ้างเนาะอ่าโดยที่ไม่มีส่วนนูนของผิวหนังขึ้นมาเป็นก้อนนะคะ แต่อีกแบบหนึ่งที่รุนแรงมากขึ้นคือบาดแผลห่อเลือด เราจะเห็นว่าเวลาเราหัวหัวไปกระแทกแรงๆ เราเห็นว่าคลำออกมาได้เป็นลูกมะนาวอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันมีการบาดเจ็บของผิวหนังจริง แต่ว่าผิวหนังไม่ได้เปิดนะคะ แต่ว่ามีการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อชั้นใต้ผิวหนัง ซึ่งก็จะมีการบาดเจ็บของหลอดเลือด ซึ่งหลอดเลือดเวลาเลือดออกเนี่ยก็จะออกมาเป็นก้อนแบบนั้นที่เราคลำได้นะคะค่ะ ส่วนบาดแผลเปิดเนี่ยก็มีทั้งถลอกเนาะอ่าซึ่งถลอกเนี่ยก็คือเป็นการที่ผิวหนังหายไปบางส่วนนะคะ แต่ว่าไม่ทุกชั้นเนาะ ส่วนบาดแผลฉีกขาดคือมีการฉีกขาดของผิวหนังเลย หรือในรุนแรงสุดก็คือ บางครั้งเนี่ยเราบาดเจ็บมากผิวหนังส่วนนั้นก็หายไปเลยเป็นช่องโหว่ไปเลยค่ะค่ะ
อ๋อ ก็คือยังแบ่งประเภทอีกเป็นแผลปิดกับแผลเปิด
ค่ะ
แล้วมีคนกลุ่มไหนไหมมักที่จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดแผลง่าย ถ้าเกิดเกิดแผลแล้วมักจะแผลหายช้าครับ
ส่วนที่ปกติเนี่ยคนเราเนี่ยบาดแผลเราจะเริ่มกระบวนการหายก็ต่อเมื่อเลือดหยุดแล้วซึ่งกลุ่มที่ในบางกลุ่มพิเศษเนี่ยกลุ่มคนไข้เราทุกวันนี้เราก็รู้ว่าเราเป็นโรคเร็วขึ้นมากและมีหลายๆโรคมากเนาะเราก็กินยาที่ต้องป้องกันเลือดหยุดหรือบางครั้งไม่ให้เลือดมันลิ่มเลือดมันติดตันมันเป็นก้อนขึ้นมาในร่างกายเนี่ยค่ะซึ่งหลักๆเลยก็คือเราเรียกว่าที่ทุกคนรู้จักก็คือยาละลายลิ่มเลือดนะคะ ยากลุ่มนี้เนื่องจากระหว่างผลให้เลือดมันหยุดช้าเนาะเลือดไม่เป็นลิ่มสิ่งที่เกิดก็ขึ้นกับคนไข้ก็คือเลือดก็จะหยุดช้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเลือดหยุดช้าเนี่ยกระบวนการหายของแผลก็จะชะลอออกไปอีกทำให้กลุ่มที่ถ้ากลุ่มคนไข้เหล่านี้ที่กินยาเหล่านี้นะคะก็จะทำให้แผลหายช้าลงเพราะว่าเลือดหยุดช้าลงเนาะ กลุ่มคนไข้ที่สองก็คือกลุ่มที่ร่างกายเนี่ยมีเซลล์บางอย่างเนี่ยทำงานผิดปกติเช่นที่เรารู้จักกันบ่อยๆก็คือเบาหวานค่ะเพราะว่าน้ำตาลในเลือดเราสูงค่ะพอเราน้ำตาลในเลือดเราสูงเนี่ยดูจากที่เวลาเรากินข้าวถูกไหมคะพอหลังกินข้าวสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเป็นไงคะเราก็ง่วงถูกไหมคะอ่าเซลล์ของร่างกายเราก็เหมือนกันนะคะพอน้ำตาลสูงเป็นระยะเวลานานเนี่ยก็จะทำงานได้แย่ลงโดยเฉพาะเม็ดเลือดขาวพอเม็ดเลือดขาวทำงานได้แย่ลงเนี่ยมันก็จะกินแบคทีเรียเศษซากที่เข้ามาในร่างกายได้ช้าลงทำให้แผลเนี่ยก็หายช้าลงเหมือนกันนะคะ กลุ่มไข้ที่สามคือเป็นกลุ่มไข้ที่เป็นโรค autoimmune หรือโรคภูมิคุ้มกันตัวเองอะค่ะเพราะบางครั้งเนี่ยเราอักเสบมากเกินไปร่างกายก็ไม่สร้างเนื้อเยื่อมาหายเหมือนกันนะคะหลักๆก็จะเป็นกลุ่มคนไข้สามกลุ่มนี้นะคะที่แผลหายช้าเนาะอีกอันนึงที่สุดท้ายเนี่ยทุกวันนี้ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่ารถเก่ากับรถใหม่เนาะรถเก่าก็จะวิ่งได้ช้ากว่ารถใหม่อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มผู้สูงอายุค่ะก็คือแผลจะหายช้ากว่ากลุ่มคนไข้วัยอื่นๆนะคะ
โอ้ยอาจารย์มีการเปรียบเทียบด้วยนะครับเนาะว่าผู้สูงอายุคล้ายๆกับรถเก่านิดนึงเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างดำเนินไปอย่างช้าๆกระบวนการหายของแผลก็ช้าลงใช่ไหมครับอะไรอย่างนี้อาจารย์พอจะมีคำแนะนำไหมครับว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านเขาเกิดบาดแผลและไม่ว่าจะเป็นบาดแผลปิดหรือบาดแผลเปิดเนี่ยเขามีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างไรได้บ้างครับ
เก่า ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะก็สำหรับบาดแผลปิดก่อนแล้วกันนะคะบาดแผลปิดเมื่อกี้แนะนำไปแล้วว่ามันอาจจะถึงไม่มีรูของบาดแผลผิวหนังเนาะแต่ว่าสิ่งที่ยังเกิดขึ้นกับร่างกายคือการบาดเจ็บของทุกอย่างที่อยู่ใต้ผิวหนังนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อหรือหลอดเลือดมันเกิดได้แน่คือการอักเสบค่ะสองคือเกิดได้แน่คือการที่มีเลือดออกไม่ว่าจะเลือดออกเยอะหรือเลือดออกน้อยเพราะฉะนั้นการปฐมพยาบาลสองอย่างคือลดปฏิกิริยาอักเสบแล้วก็ลดการเกิดเลือดออกถูกไหมคะลดปฏิกิริยาอักเสบสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องมองหาอะไรใดๆก็คือขยับให้น้อยลงนะคะเพราะการขยับเนี่ยก็เป็นการทำให้บริเวณเหล่านั้นเคลื่อนไหวเยอะปฏิกิริยาอักเสบก็จะเกิดเยอะขึ้นสองก็คือ ประคบเย็นนะคะเอาน้ำแข็งเนี่ยมาทำให้แบบมาประคบที่แผลเนี่ยเพื่อให้ตรงนั้นเนี่ยที่เลือดออกเนี่ยก็จะเลือดออกช้าลงหรือหยุดได้ได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำสองอย่างสำหรับบาดแผลปิดก็คือขยับให้น้อยลงร่วมกับการประคบเย็นนะคะใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกเนาะส่วนบาดแผลเปิดเนี่ยสิ่งที่เรากังวลมากสุดอะค่ะก็คือเลือดยังออกเนาะเพราะมันเกิดการฉีกขาดของชั้นผิวหนังเนาะ สิ่งที่เราต้องกังวลก็คือว่าเลือดออกมากๆคนไข้เสียชีวิตได้นะคะเพราะฉะนั้นเราคงต้องกังวลเรื่องอันดับแรกคือการต้องห้ามเลือดให้ได้ก่อนนะคะในบาดแผลเหล่านี้ อันดับที่สองก็คือ มักจะเป็นมีสารปนเปื้อนหรือสิ่งสกปรกมาอยู่ที่แผลเพราะฉะนั้นก็ที่เราต้องดูก็คือว่าเราควรจะทำให้ยังไงก็ตามให้มันสะอาดมากขึ้นที่แนะนำก็คือบางครั้งเนี่ยถ้าดูสกปรกมากนะคะอาจจะต้องไปล้างด้วยน้ำก๊อกเนี่ยนะคะล้างไปเลยให้สะอาดเนาะแล้วก็ไปพบแพทย์ค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้แล้วบาดแผลแบบไหนที่ต้องไปพบแพทย์ล่ะครับอย่างนี้
ค่ะสำหรับบาดแผลปิดนะคะเนื่องจากว่าไม่ได้มีชั้นเปิดของผิวหนังเนี่ยดูแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายนะคะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วบาดแผลปิดก็มีบางกรณีเหมือนกันที่ยังต้องไปพบแพทย์นะคะ สิ่งที่เรากังวลก็คือว่าถ้าในกลุ่มที่เป็นห้อเลือดมากๆนะคะ เราจะเห็นว่ามันนูนมากเนาะบางครั้งมันนูนแล้วเลือดมันออกไม่หยุดอะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็ดันเนาะพอดันเสร็จชั้นผิวหนังบริเวณเหล่านั้นอ่ะก็คือจะมีโอกาสติดเชื้อแล้วก็ตายได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเนี่ยเลือดมันควรจะหยุดแล้วนะคะ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากที่เกิดบาดแผลชั้นปิดเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้า สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยตัวบริเวณบาดแผลเนี่ยที่เลือดออกเนี่ยมันยังนูนขึ้นเรื่อยๆนะคะหรือผิวหนังบริเวณบนนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนสีเป็นสีค่อนข้างดำคล้ำหรือบางครั้งแดงจนก็ปวดมากเนี่ยกลุ่มบาดแผลปิดเราเนี่ยหรือเรียกว่าห้อเลือดเราเนี่ยควรจะไปพบแพทย์นะคะไม่ใช่ปล่อยไว้อยู่กับตัวเองเนาะอยู่ที่บ้านหวังว่ามันจะหายเองมันไม่หายนะคะส่วนบาดแผลเปิดเนี่ยแนะนำว่าบาดแผลเปิดทุกชนิดเนี่ยควรไปพบแพทย์อยู่ดีถึงแม้ว่าบาดแผลจะดูไม่ได้รุนแรงถลอกนิดเดียวเองแต่ว่า ถึงจะไม่ติดเชื้อที่แผลเนี่ยแต่ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อบาดทะยักซึ่งบาดทะยักเนี่ยก็คงต้องมา ฉีดยาอยู่ดีเพราะว่าบาดทะยักเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเป็นโรคที่ ป้องกันได้แต่ถ้าเป็นแล้วรักษาไม่ได้นะคะและมีโอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูงนะคะเหมือนกับโรคพิษสุนัขบ้าก็เช่นเดียวกันนะคะค่ะ
อืมครับอาจารย์อย่างนี้ก็แปลว่าถ้าเกิดเป็นบาดแผลปิด ถ้าเกิดมีอาการบวมต่อเนื่องและมีปวดมากขึ้น สี่สิบแปด ชั่วโมงไม่ดีขึ้นยังมีอาการดูเป็นมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้ควรไปพบแพทย์แต่ถ้าเกิดแผลเปิดทุกชนิด
ค่ะ
อาจจะต้องดูแลความสะอาดอันนี้อาจจะต้องมาที่โรงพยาบาลเพื่อทำความสะอาด ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูแลด้วยเกี่ยวกับเรื่องของบาดทะยัก
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วบาดทะยักต้องฉีดทุกคนไหมครับหรือเขาต้องมีการเช็คนิดนึง ว่าคนไหนควรจะต้องคนไหนมีประวัติการฉีดไปแล้วหรือว่าคนไหนเนี่ยยังไม่เคยฉีดเลยต้องมาฉีดกระตุ้นอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะเอาจริงๆคือประชากรไทยเนี่ยถ้าเกิดภายในยุคแบบสักสิบปีเหล่าที่สิบปีในในสิบปีนี้นะคะ โปรแกรมวัคซีนของประเทศไทยเนี่ยเราจะรวมบาดทะยักอยู่แล้ว แต่ถ้า อายุสูงกว่านี้อาจจะต้องถาม เพราะปกติทางหลักการแพทย์เนี่ยคือแผลที่เสี่ยงต่อการติดบาดทะยักเนี่ยถ้าฉีดวัคซีนภายในห้าปีเนี่ยไม่ต้องฉีดกระตุ้น แต่ถ้าเกิดเลยห้าปีเนี่ยค่ะอาจจะต้องฉีดกระตุ้นหนึ่งเข็มเนาะแต่คนทั่วไปนะคะถึงไม่มีบาดแผลเราแนะนำให้ฉีดบาดทะยักกระตุ้นสิบปีหนึ่งเข็มอยู่แล้วนะคะค่ะ
อ๋อโอเคแปลว่าเพราะฉะนั้นก็ควรจะมาพบแพทย์นั่นแหละเพื่อทำการตรวจคัดกรอ่งแล้วก็มีการซักประวัติถามหาเกี่ยวกับเรื่องประวัติบาดทะยักร่วมด้วย
ใช ใช่ค่ะ
นะครับเนาะวันนี้ก็คิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านมาพูดคุยกับเรานั่งฟังเราคุยกันแบบนี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของบาดแผลเพราะฉะนั้นบาดแผลถึงแม้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องนิ่งนอนใจนะครับเนาะควรรีบทำ รักษาให้หายอย่างรวดเร็วนะครับแต่กรณีถ้าเกิดแผลของเราเป็นแผลใหญ่แผลเปิดมีเลือดออกแล้วคิดว่าแผลอาจจะสกปรกคุณหมอก็แนะนำว่าควรจะไปโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงกุสุมาชินอรุณชัยอาจารย์จากภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่วันนี้สละเวลามาพูดคุยกับเราให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของบาดแผลกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
และเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้รอท่านผู้ชมอยู่ครับ
ของหนูเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในชีวิตคนเรา คงมีภาพความทรงจำหลายๆอย่าง ที่พอคิดถึงทีไร ก็เป็นต้องยิ้มออกมาทุกครั้ง ตลอดระยะเวลากว่าครึ่งชีวิต ที่ฉันทำงานที่โรงพยาบาลศิริราช มีผู้คนมากหน้าหลายตา แวะเวียนกันเข้ามาที่นี่ไม่เคยว่างเว้น ถึงฉันจะไม่สามารถจำพวกเขาได้ทั้งหมด แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ฉันสัมผัสได้เสมอ คือทุกคน ล้วนแบกความหวังมาอย่างเต็มเปี่ยม และที่นี่ ความหวังสุดท้ายของใครหลายคน ที่ที่เป็นเหมือนสะพานบุญของผู้มีจิตศรัทธา ที่ช่วยทำให้ความหวัง มีตัวตนขึ้นมาจริงๆ น้ำตาของผู้คนที่ต้องทุกข์ทรมาน ถูกแปลเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่ไม่อาจประเมินค่าได้
พี่พยาบาลคะ หนูจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
ฉันอยากบอกกับผู้ใจบุญทุกท่าน ว่าการบริจาคเงินให้กับศิริราชมูลนิธิแม้เพียงเล็กน้อยนั้น เป็นมากกว่าได้ร่วมกันทำกุศล แต่มันคือการสร้างพลังอันมหาศาล ที่จะช่วยเรียกคืนรอยยิ้มแห่งความสุข ให้กลับมาประทับอยู่บนใบหน้าของเพื่อนมนุษย์นับล้าน ไปอีกนานเท่านาน ศิริราชมูลนิธิ มูลนิธิของคนไทย
ตั้มตั้มตื่นได้แล้วมาใส่บาตร
ขออีกห้านาทีนะแม่นะ
ไม่ได้พระมารอแล้ว
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ถ้าจะขอพรให้แข็งแรง ก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายบ่อยๆด้วยนะแม่
อืม
รักที่เธอทำให้กัน
เปิดน้ำในห้องน้ำทิ้งไว้อีกแล้วนะ
นั้นฉัน
จริงดิ
นั้นจำมันได้ด
ซื้อข้างนอกก็บ้างก็ได้นะแม่ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
ี
บ่นเก่งจังคนทำยังไม่บ่นสักคำเลย
ชั ด ชัดเจนในจิตใจ ของฉัน ไม่เคยจางหาย อยากอยู่กับเธอทุกวันให้นานเท่านาน อย่าอยู่ไกลกัน ให้ฉันได้ยืนใกล้เธอ จับมือของฉัน แล้วเดินข้างๆกันให้นานนาน รักมีเพื่อเธอตลอดไป
แม่เป็นไรเปล่า
ที่เรามีให้กัน
ไปให้หมอตรวจดีกว่าแม่
นั้น
หมอตรวจพบว่ามีเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับรวมถึงไขมันในเลือดสูงนะครับ
ฉัน ขอให้เป็น
จะต้องดูแลอาหารการกินเนาะรวมถึงการออกกำลังกาย
กลับบ้านไปพักผ่อนก่อนเถอะลูก
ย้ำข้างในจิตใจ
สู้ๆนะแม่
ซ้ำๆ
พรุ่งนี้วันพระนะ
แต่ฉัน
อย่าลืมแวะซื้อของไปใส่บาตรด้วย
บอกแล้วไง
ตอนใส่บาตร
อยู่
แม่อาจจะไม่ได้ขอพรให้ตัวเองก็ได้นะ
ให้นานเท่านานอย่าไกลห่างกัน ให้ฉันได้ยืน ใกล้เธอ จับมือของฉัน แล้วเดินข้างๆกันให้นานนานความรักมีเพื่อเธอตลอดไป อยากดูแลเธอ ทุกวันให้ดีกว่าเดิม เพื่อเธอคนเดิม คนสำคัญในชีวิตของฉัน จับมือของฉัน แล้วยืนข้างๆฉันให้นานนานความรักมีเพื่อเธอตลอดไป ต่อให้ความทรงจำ ทั้งหมดลบหายไป แต่ส่วนลึกข้างในหัวใจ ยังเหมือนเดิม
ถ้าวันหนึ่ง แม่จำตั้มไม่ได้ ตั้มจะทำยังไงเหรอ
อยากดูแลเธอ ทุกวันให้ดีกว่าเดิม เพื่อเธอคนเดิม คนสำคัญในชีวิตของฉันจับมือของฉัน แล้วยืนข้างๆ
ผมก็จะทำทุกอย่างเหมือนเดิม เหมือนที่แม่ทำ
มีเพื่อเธอ ตลอดไป
ร่วมกันสร้างสังคมผู้สูงวัย ด้วยการให้ที่ยั่งยืน บริจาคเข้ากองทุนศิริราชเพื่อผู้สูงวัย ศิริราชมูลนิธิ สร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล
แกจำชีวิต เอ ที เค ได้ปะ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีโรคอะไรระบาดอีกหรือเปล่าเนาะ
ต่อให้มีก็ไม่กลัวค่ะ
เพราะความเจ็บป่วยไม่มีวันหยุดศิริราชพร้อมคิดค้นทุ่มเททุกงานวิจัย เพื่อให้คนไทยพร้อมสู้กับทุกโรค
ทำไมคนมารักษาที่ศิริราชเยอะจัง
ก็เขาพร้อมให้แล้วก็พร้อมช่วยเหลือไง
แล้วต้องทำไงอ่ะ อยากช่วยมั่ง
ก็ ช่วยบริจาคไง
ศิริราชพร้อมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันแค่พวกเราร่วมใจให้โอกาสที่ศิริราชมูลนิธิให้ทุกคนมีรอยยิ้มไปด้วยกัน
สงสารลูกจังเลย ลูกมีอาการท้องผูก กั้นอุจจาระไม่ได้ ส่งกลิ่นเหม็น โดนเพื่อนล้อจนไม่อยากไปโรงเรียนเลย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการพบพยาบาลศิริราช ใส่ใจสุขภาพประชาชนกันอีกครั้งนะคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่า โดยส่วนใหญ่เด็กสามารถควบคุมการขับถ่ายได้ด้วยตัวเองเมื่ออายุประมาณ สี่ ปี ซึ่งการขับถ่ายปกติอยู่ระหว่าง สาม ครั้งต่อวันถึง สาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ แต่ในบางรายอาจพบอาการท้องผูก ถ่ายลำบาก บ่นเจ็บหรือร้องงอแงขณะถ่าย อุจจาระมีลักษณะแข็ง ถ่ายปริมาณน้อยในแต่ละครั้ง และถ่ายน้อยกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ภาวะท้องผูกเรื้อรัง ส่งผลให้เกิดการอักเสบของลำไส้ และไม่สามารถกั้นอุจจาระได้ในบางรายค่ะ สาเหตุความผิดปกติอาจเกิดจาก หนึ่ง โดยความผิดปกติของระบบขับถ่ายโดยกำเนิด เช่น โรคลำไส้โป่งพอง เด็กจะไม่ถ่ายขี้เทาใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงหลังคลอด และโรคไม่มีรูทวารหนักที่ได้รับการผ่าตัดตกแต่งทวารหนัก สอง พฤติกรรมการรับประทานและการขับถ่าย ได้แก่ การดื่มน้ำหรือรับประทานผักผลไม้ไม่เพียงพอ ขับถ่ายไม่เป็นเวลา กลั้นอุจจาระบ่อยครั้ง ช่วงวัยของเด็กที่เหมาะสมในการฝึกขับถ่ายอุจจาระ คืออายุ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สี่ ปี โดยปรับพฤติกรรมการรับประทาน ดื่มน้ำ และรับประทานผักผลไม้ ปรับพฤติกรรมเพื่อควบคุมระบบขับถ่าย เผื่อเวลาในการฝึกกิจกรรมภายหลังตื่นนอนตอนเช้า โดยกระตุ้นให้เด็กดื่มน้ำประมาณ หนึ่ง แก้ว สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก่อนเข้าห้องน้ำ หรือฝึกเข้าห้องน้ำหลังรับประทานอาหารประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที ฝึกการขับถ่ายอย่างน้อยวันละ สอง ครั้ง อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ในเด็กที่ไม่สามารถกั้นอุจจาระได้ การดูแลทำความสะอาดบริเวณผิวหนังที่สัมผัสกับอุจจาระเป็นสิ่งสำคัญนะคะทำความสะอาดบริเวณเปื้อนอุจจาระด้วยน้ำและสบู่ที่มีความอ่อนโยนต่อผิว หลีกเลี่ยงการขัดถู ดูแลผิวหนังให้แห้งอยู่เสมอ สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ปกป้องผิวหนัง เช่น วาสลีนทาบริเวณผิวหนังที่มีการสัมผัสอุจจาระบ่อยๆก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ฝึกบริหารกล้ามเนื้อหูรูดโดยการขมิบก้นบ่อยๆ จะช่วยให้กั้นอุจจาระได้ดีขึ้นค่ะการปรับพฤติกรรมการรับประทานร่วมกับการฝึกขับถ่ายอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้การควบคุมการขับถ่ายมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ หากทำแล้วยังพบท้องผูกเรื้อรังหรือการอุจจาระไม่ได้ สามารถปรึกษากับกุมารแพทย์โรงพยาบาลศิริราช หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการ พบพยาบาลศิริราช ใส่ใจสุขภาพประชาชนได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามาผ่านช่องทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
นักศึกษาเพศหญิง อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นโรค เอส แอล อี กินอาหารเสริมผิวขาวได้ไหมคะ
การพิจารณาการกินอาหารเสริม สมุนไพร หรือทางเลือกอื่นๆ ขอให้ระมัดระวังว่าอาจจะส่งผลต่อตัวโรคที่เป็น หรือเกิดปฏิกิริยากับยาที่กินอยู่ รวมถึงอาจเกิดผลข้างเคียงที่ไม่ได้ระบุในอาหารเสริมเหล่านั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ
ฝังยาคุมชนิด ห้า ปีค่ะ สอง เข็ม ฝังมาได้ หนึ่ง ปี สิบ เดือน ประจำเดือนมาทุกวันตั้งแต่เริ่มฝัง ใส่ผ้าอนามัยจนก้นอับ ผื่นขึ้น มีอาการร่วมด้วยคือปวดหน้ามืดบ่อย แต่ปวดหัวเกือบทุกวันเลย บางทีเหนื่อยๆก็อึดอัดหน้าอกหายใจไม่ค่อยออก อาการแบบนี้คืออะไรคะ ควรไปถอดยาคุมออกไหมคะ อยากถอดออกแล้วเปลี่ยนมาคุมแบบกินค่ะ
ถ้าอาการข้างเคียงมากจนทำให้เกิดอันตราย สามารถไปถอดยาออกได้ค่ะ และคุมกำเนิดด้วยการกินยาคุม แต่คุณจะต้องมีวินัยสูงมากและไม่ลืมทานยาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
มีอาการคันบริเวณรูทวาร อาการออกชัดเจนในช่วงกลางคืน ไม่มีติ่งหรือก้อนเนื้อ ซื้อยาทาคาเนสเทนและยาถ่ายพยาธิเส้นด้ายมาทานแล้ว แรกๆเหมือนจะหาย แต่ก็กลับมามีอาการเหมือนเดิม เป็นมาประมาณสองสัปดาห์แล้ว ควรทำอย่างไร ควรพบแพทย์ไหมครับ
ลักษณะคันที่บริเวณรูทวารเกิดจากพยาธิเส้นด้ายได้บ่อยมาก การที่กินยาถ่ายพยาธิแล้วหาย แต่สองสัปดาห์กลับมาเป็นอีก อาจจะเกิดจากการรับพยาธิเข้าไปอีก คงต้องดูอาหารที่กิน หรือคนปรุงอาหาร หากคนปรุงอาหารมีพยาธิอยู่ เราก็อาจจะรับไข่พยาธิกลับเข้ามาใหม่ได้ค่ะ ส่วนเรื่องเชื้อรา ทายาคาเนสเทนได้ค่ะ แต่คนที่เป็นเชื้อราถ้าส่องดูจะมีปื้นแดงๆ เป็นขุยๆอยู่โดยรอบค่ะ กรณีทายาเชื้อราแล้วดีขึ้น อาจจะต้องทาต่อไปอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ แม้ว่าปื้นจะหายไปแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ
ลูกชายผมตอนแรกเกิดมาไม่มีปาน แต่พอ สองถึงสาม เดือน ปานขึ้นชัดเจนบริเวณจมูก ลักษณะไม่ใช่ปานดำ จางกว่า สามารถรักษาได้ไหมครับ ต้องรักษาแบบไหน เพื่อไม่ให้เด็กมีปมเมื่อโตขึ้น กลัวเพื่อนล้อจนเป็นเด็กขาดความมั่นใจครับ ตอนนี้อายุ เก้า เดือน
ปานสีน้ำตาลในเด็กเกิดได้จากหลายสาเหตุ อาจพบได้ในประชากรทั่วไป หรือสัมพันธ์กับโรคทางผิวหนังบางโรค ดังนั้นแนะนำให้พามาพบกุมารแพทย์โรคผิวหนังโดยตรง เพื่อตรวจประเมินอย่างละเอียดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ลูกน้อยตอนนี้อายุ สี่ ขวบ หนังตาตกแต่กำเนิดหนึ่งข้าง จะรักษาได้ด้วยวิธีไหนบ้างคะ และต้องเตรียมตัวก่อนเข้ารักษายังไงบ้างคะ
การรักษาขึ้นกับระดับความรุนแรงของหนังตาตก มีตาขี้เกียจร่วมด้วยหรือไม่ กล้ามเนื้อตาและเส้นประสาทเป็นอย่างไร แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อประเมินระดับความรุนแรงของหนังตาตก และระดับการมองเห็น ถ้าหนังตาตกบังการมองเห็น และมีตาขี้เกียจ จะรักษาโดยการผ่าตัดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามากันในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากจะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ก็สามารถส่งมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามานั้น ไปหาคำตอบจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาจากโรงพยาบาลศิริราชมาให้คำตอบกันครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ